มื้อบ่ายๆครับ เออทีนี้ใครมาดูหนังด้วยกันบ้างอะ Furiosa อยากดูอะเต็มไม่เคยดูเรื่อง เดี๋ยวจะไปดู Mad Max ก่อน ไม่เจอกันนานแล้วเนอะ นี่คนนะ เดี๋ยวพริกมันหล่นต้องรีบกิน ไม่ขยับเอาให้อันนี้ต้องห้ามเคลื่อนเห็นปะแล้วอันนี้ให้เคลื่อนแทน นี่เห็นไหม แล้วอันนี้ก็ห้ามเคลื่อนปากเคลื่อนแทน ใครมากินเอ้ยใครมาดูหนังด้วยกันบ้าง เฮ้ย อ่ะ กินยังไม่กินข้าวเหรอครับกินข้าวก่อนนะก่อนไปดูหนังนะเดี๋ยวหิวระวังแต่ถ้าหิวในโรงก็เดี๋ยวสั่งป๊อปคอร์น ใครอยากกินเดี๋ยวเลี้ยง ต้องกินเนื้อ น้ำจิ้มมันต้องกินตรงที่มันเป็นพริกเนื้อเนื้อรู้สึกว่าทุกคนไม่งั้นมันแบบ มัน อร่อย กินเป็นแซลมอนดองครับอยู่ร้านข้างๆที่ทำงานมันก็เลย อร่อยดีอะ
อร่อยใช่ไหม
อร่อยเลยครับ มันไม่กินอะไร
ไม่เอาเลยลูกกินหมูกินนะ
เจอกันในนี้นะครับทุกคน